ก็บ่รู้ว่ามาอยากกินผัดพริกแกงตอนนี้อิหยังเนาะจ้า เพราะว่าตอนนี้เนาะจ้า คือว่าฝนกำลังสิตกจ้าพี่น้อง เบิ่งติล่ะฟ้าครึ้มมาแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ ออกมาเก็บถั่วฝักยาวจากสวนเนาะจ้า เออก็ทั้งลมทั้งฝนมาเนาะจ้าก็ฟ้าวได้กำหนึ่งก็แล้ว คือฟ้าวแล่นกลับเข้าบ้านเลยจ้า นี่เนาะค่ะ เกือบบ่ทันจ้า นี่เนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็คือว่ามาจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะพี่น้อง เราแล่นออกไปเอาอันใบมะกรูดอีกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันนั่นอยู่ข้างนอกเนาะจ้า เออเอามาใบเดียวจ้า เพราะว่ามันก็สิเปียกเนาะจ้า สูตรนี้คือว่าสูตรตามใจฉันเนาะค่ะ ก็คือว่าใส่พริกแกงไปเลยจ้ากระป๋องหนึ่งค่ะ เพราะว่าเหลือไว้แล้ว มันก็สิเน่าคือกันจ้าพี่น้องขี้คร้านหาเมนูอื่นมาเฮ็ดอีกเนาะจ้าเออใส่พริกแกงเยอะๆหลายๆแบบนี้จ้าเผ็ดสะใจดีเนาะค่ะผัดไปผัดมาเนาะจ้าก็ขอบอกว่าโอ้มีความร้อนแรงหลายมากจ้าเพราะว่าทั้งลูกทั้งผัวพากันแข่งกันจามค่ะ <laughs> เปิดหน้าต่างแถบบ่ทันเลยเนาะจ้าแล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีเนาะจ้าแล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้องเออนี่เนาะจ้าบ่ต้องใส่หลายค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ตัดเค็มนิดนึงจ้าแล้วก็คุเรคุเรทรงให้มันเข้ากันนะคะ นี่จ้า แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดหอมๆจ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดมีหลายกว่านี้ก็ใส่หลายๆเลยเนาะจ้ามันสิได้หอมๆจ้าหรือว่ามีพริกแดงๆเนาะจ้าก็หั่นลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะจ้าเขาบอกว่าเมนูนี้คืออีแม่แซ่บอยู่คนเดียวละจ้า กินกับข้าวจุกๆไปเลยเนาะจ้าสี่ห้ามื้อค่ะสำหรับเมนูนี้จ้า